ประเด็นเด็ดของ Blues Today ในวันนี้รูดิเกอร์แถลงอำลาเชลซีอย่างสุดซึ้ง ขณะที่โทมัสทูเคิลออกมาชื่นชมริสเจมว่าเป็นนักเตะระดับโลก นอกจากนี้ครับทูเคิลเตรียมที่จะพูดคุยกับท็อดโบลี่เรื่องการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Blues Today วันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ หรือว่าถ้ามีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมา ผมก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในทุกเช้าแบบนี้ในช่วงของ Blues Today นะครับ ก่อนอื่นเลยครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ของปาล์มสามบาทห้าบาทด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับที่ทำให้เราได้ติดตามข่าวทุกวันแบบนี้ครับ ขอบคุณ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่ต้องการจะเอาไว้ขับในตัวเมืองแนะนำเลยครับ รถยนต์ Suzuki Swift ครับ มียอดจำหน่ายกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คันแล้วนะครับ ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยครับ ดูฟุตบอลสดชื่นตลอด เก้าสิบ นาที แนะนำว่าให้ซื้อติดตู้เย็นเอาไว้นะครับ อ่ะ ก็มาเริ่มกันที่ข่าวของทางโทมัสทูเคิลครับ ที่ออกมาชื่นชมริสเจมส์ครับ ทูเคิลบอกว่าริสเจมส์เป็นนักเตะที่มีครบทุกอย่าง เพื่อที่จะเป็นหนึ่งในนักเตะที่สุดยอดที่สุดของโลกนะครับ แล้วก็ยังมีเส้นทางอีกยาวไกล เอ่อ เขาบอกว่าริสเจมส์มีศักยภาพที่น่าเหลือเชื่อครับ มี basic แน่น ร่างกายที่แข็งแกร่งและมีทัศนคติที่เหมาะสมที่จะไปจู่สู่ในจุดสูงสุดนะครับ เพราะว่า เอ่อ เรียกว่าพวกเราก็จะให้การสนับสนุนและผลักดันเขาให้กลายเป็นผู้เล่นระดับนั้นของเชลซีให้ได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทูเคิลชื่นชมริสเจมส์นะครับ ขณะเดียวกันครับทูเคิลก็ออกมายอมรับตรงๆเลยครับว่าเชลซีเนี่ยจำเป็นต้องเสริมทัพหากหวังลดช่องว่าง กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับ โดยระบุว่าเดี๋ยวตัวเขาเองเนี่ยนะฮะจะพูดคุยกับท็อดโบลี่อย่างตรงไปตรงมากันเลยครับ เจ้าของทีมจะได้รับฟังมุมมองของเขาอย่างแน่นอน เรากำลังจะเสียนักเตะคนสำคัญออกไปครับ แถมช่วงหลังเนี่ยเราไม่ชนะเกมเหย้าเลย และตัวท็อดโบลี่เองเนี่ยก็ได้ดูนัดชิงที่เวมบลีย์ ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะในเกมกับลิเวอร์พูลเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเมื่อการเทคโอเวอร์จบลงท็อดโบลี่กลายเป็นเจ้าของทีมแบบเต็มตัวเนี่ยเขาอาจเป็นเครื่องรางนำโชคที่ทีมต้องการก็เป็นไปได้นะครับ ขณะเดียวกันครับทาง Daily Mirror มีรายงานว่าท็อดโบลี่เนี่ยต้องการเซ็นสัญญากับผู้เล่นระดับท็อปอย่างน้อย สอง คนนะครับ และต้องการเสริมทัพครั้งใหญ่ให้กับเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งก็ตรงกับวิสัยทัศน์ของทางโทมัสทูเคิลนะครับ เชื่อเลยฮะสองคนนี้เนี่ยน่าจะต้องมีอย่างน้อยก็คือชูสกุนเด้อีกคนนึงเป้าหมายน่าจะเป็นดีแคนไรส์แต่ไม่รู้ว่าค่าตัวจะ โหดเกินไปหรือเปล่านะครับ ส่วน Daily Mail รายงานว่ามารีนากานอฟสกายาครับได้แจ้งว่า เอ่อได้แจ้งกับเจ้าของทีมนะครับว่าเชลบอกว่าเธอเนี่ยพร้อมที่จะอยู่ช่วยทีมต่อไปอย่างน้อยจนกว่าจะจบช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ครับแต่อนาคตระยะยาวเนี่ยยังไม่แน่นอนเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นซัมเมอร์นี้เราอาจจะได้เห็นมาเรนากานอฟสกายาต่อราคาผู้เล่นจนทำให้เชลซีประสบความสำเร็จก็เป็นไปได้นะครับส่วน เอ่อเมื่อวานนี้อีกหนึ่งข่าวน่าสนใจก็คือการแถลงการของอันโตโนรูดิเกอร์เปิดใจในเรื่องการอำลาเชลซีอย่างเป็นทางการนะครับจริงๆแล้วเขาพูดไว้ยาวมากๆแต่ว่าเอาประเด็นหลักแล้วกันที่เขาพูดถึงนะครับเขาชื่นชมเอ็นโกโลกองเต้ครับว่าเป็นคนที่นิสัยดีแล้วก็ถ่อมตัวที่สุดในวงการฟุตบอลซึ่งอันเนี้ยพวกเราก็น่าจะทราบกันแล้วนะครับขณะเดียวกันรูดิเกอร์ประทับใจกับมิตรภาพของเพื่อนร่วมทีมนะครับโดยเฉพาะกองเต้โควาซิชซีเยกลัวคูที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนพี่น้องแท้ๆนะครับนี่ขนาดพี่น้องนะแกยังย้ายออกนะฮะขณะเดียวกันยังตื่นเต้นไม่หายเลยครับกับการได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยการชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ นอกจากนี้เนี่ยเขายังรำลึกถึงอดีตที่เซราลีโอนว่าชีวิตนั้นเนี่ยกดดันยิ่งกว่าการเล่นฟุตบอลครับเพราะคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามื้อต่อไปจะมีอาหารได้กินหรือเปล่าและจะได้กินอะไรมันเป็นความทรงจำที่ทำให้ตัวเขาแข็งแกร่งและมุ่งมั่นทุกครั้งที่ลงเล่นนะครับเขาบอกว่าเขายังรักเชลซีมากเหมือนเดิมครับเขามาที่ลอนดอนอย่างโดดเดี่ยวแต่ตอนนี้เขามีภรรยาแล้วแล้วก็มีลูกที่น่ารักสองคนเชลซีคือสถานที่ที่พิเศษในใจของเขาเสมอนะครับนอกจากนี้เนี่ยแม้จะมีหลายครั้งที่เขาโดนแฟนบอลบางคนเหยียดหยามครับแต่ก็มีแฟนบอลที่แท้จริงจำนวนมากที่ให้การสนับสนุนตัวเขาและเชลซีมาโดยตลอดซึ่งรูดิเกอร์ทิ้งท้ายแบบนี้ครับเขาบอกว่าผมไม่อาจ คือผมอาจจะได้ยินคำเหยียดนะครับของแฟนบอลแต่ผมรู้สึกถึงความรักมากกว่าครับและสุดท้ายแล้วแสงสว่างจะแข็งแกร่งกว่าความมืดเสมอนะครับด้วยเหตุผลนั้นใจผมยังรักเชลซีตลอดไปขอบคุณครับจาก อันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับอ่ะก็เตรียมย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดจากข่าว บอกว่าทางรูดิเกอร์เนี่ยจะย้ายไปเรอัลมาดริดหลังจากจบฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศโดยจะเซ็นสัญญาเป็นเวลาสี่ปีนะครับอันนี้เป็นการยืนยันจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับขณะเดียวกันครับเดียเลติกรายงานว่าเมสันเมาส์เนี่ยอาจพอมีลุ้นรางวัล Premier League Play Playmaker of the Season ครับอยู่เล็กน้อยหลังจากทำแอสซิสต์ไปแล้วสิบครั้งเท่ากับเจอร์รอดโบเวนแล้วก็แอนดรูโรเบอร์สันโดยตอนนี้เป็นโมซาร่าที่เป็นเต็งหนึ่งครับจากการทำมาแล้วสิบสามแอสซิสต์ตามมาด้วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ทำไปสิบสองแอสซิสต์นะครับมันเป็นรางวัล Playmaker of the Season นะครับขณะเดียวกันครับมีรายงานเพิ่มเติมครับว่าเชลซีพร้อมที่จะเปิดศึกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเพื่อคว้าตัวมิลานสกินเนียครับกองหลังของทีมอินเตอร์มิลานมาร่วมทีมครับเนื่องจากเชลซีเนี่ยกำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับแล้วก็มีสกินเนียเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่เป็นเป้าหมายนะครับอันนี้เป็นการรายงานจากกาเซต้าเดโลสปอร์ตก็เรียกว่าฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับเพราะว่าสื่อก็ไม่ใช่สื่อระดับท็อปนะครับแล้วก็มิลานสกินเนียเนี่ยก็ดูเหมือนก่อนหน้านี้อินเตอร์ก็มีข่าวจะขายเหมือนกันแล้วก็มีข่าวว่าจะรั้งตัวไว้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับ ห้าสิบ ห้าสิบ สำหรับตัวของมิลาสคินเนียนะครับขณะที่เกาเชอร์โมคาโต้ครับสื่ออิตาลีรายงานว่านาโปลีเนี่ยต้องการค่าตัวของคาริดูคูลิบาลีที่ราวๆ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยมีเชลซีและบาร์เซโลนาที่ให้ความสนใจนะครับก็คูลิบาลีเนี่ยอายุแตะเลขสามแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอามาเนี่ยเชลซีต้องเช็คให้ดีว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับแต่ถ้าได้สักประมาณผมว่านะทักสามสิบล้านยูโรประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ล้านปอนด์กับวัยสามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยก็แหมถ้าปัจจุบันทันด่วนหาใครไม่ได้เชลซีก็อาจจะต้องเอามาเพื่อความจำเป็นนะครับขณะเดียวกันครับมีรายงานจากไซมอนจอห์นสันครับบอกว่าทาบี้อับราฮัมเนี่ยเพิ่งทำสถิติเป็นนักเตะอังกฤษคนแรกที่ยิงประตูได้มากที่สุดในเซเรียอาทำให้เงื่อนไขการซื้อกลับของเชลซีที่ หกสิบแปด ล้านปอนด์อาจเป็นดีลสุดคุ้มก็เป็นไปได้อันนี้จากการวิเคราะห์นะครับของทางไซมอนจอห์นสันว่าอาจจะคุ้มก็ได้นะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับหลักๆก็เรื่องของรูดิเกอร์ที่อำลาทีมแล้วเดี๋ยวเชลซีจะมีโปรแกรมลงเล่นนัดสุดท้ายของ Premier League ในวันอาทิตย์นะครับจะเจอกับวัตฟอร์ดยังไงเดี๋ยวคลิปวิเคราะห์วิจารณ์เดี๋ยวจัดให้นะครับแล้วก็วันนี้ฝากด้วยครับเพื่อนๆที่รับชมข่าวแล้วนะครับเดี๋ยวเย็นนี้หนึ่งทุ่มนะครับก็นัดชิงของฟุตบอลหญิงนะฮะไทยจะเจอกับเวียดนามถ่ายทอดสดทาง เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบนะครับวันนี้ผมจะบรรยายร่วมกับคุณสมยศแดงยวนนะครับก็เมื่อวานนี้บรรยายฟุตซอลไปแล้วฝากเพื่อนๆช่วยกันติดตามคือเชียร์ทีมชาติไทยนั่นแหละนะครับให้ปราบเวียดนามให้ได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ